สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาผันตัวที่มีชื่อว่า machen แล้วก็มาแต่งประโยคด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ขึ้นชื่อว่า an นะคะ นั่นก็คือคำกริยานั่นเองคำว่า machen เป็นคำกริยา ขึ้นชื่อว่าคำกริยานะคะ เพราะว่าอะไร มันเขียนตัวเล็กและมี an อยู่ข้างหลังนะคะ มันเขียนตัวเล็กและมี an อยู่ข้างหลัง แล้วทีนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าคำกริยามันก็ต้องผันกับประธานใช่ไหมคะ ประธานคือ ich mache ฉันทำเนาะ du นะคะ du คู่กับอะไรเอ่ย machst นะคะ er sie แล้วก็ es คือใช้ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ macht นั่นเอง มีตัว t อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่มีชื่อว่า wir ค่ะ พวกเรานะคะ พวกเราก็จะใช้เป็น machen นะคะ wir จะต้องคู่กับ machen แล้วก็ ihr ล่ะคะ ihr ihr คือพวกเธอก็ใช้กับ macht เนาะ c ใหญ่แล้วก็ c เล็กนะคะ จะใช้ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ machen นั่นเองนะคะ so จากนั้นค่ะ จากนั้นเราจะมาแต่งประโยคค่ะ machen ใช้กับคำไหนได้บ้าง ตัวอย่างแรกหรือว่าตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ มากับ Haus auf การบ้านนั่นเองทำการบ้าน House auf นะคะ Gaben มากับ einen Ausflug นะคะ Ausflug Ausflug แปลว่าออกไปเที่ยวไปดื่มกาแฟกับเพื่อน หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ หรือว่าเดินเล่นค่ะ einen Spazier ไม่ใช่เซียเรนนะคะ เป็น Spaziergang นะคะ Spaziergang หรือว่า Sport นั่นเอง ตัวอย่างนะคะ Sport เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า machen มันมา หรือว่าคำไหนมันมากับ machen บ้างนะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะ ฉันทำการบ้าน เราก็มาดูตารางค่ะ ฉันทำคือ ich mache เริ่มต้นประโยคจะต้องเขียนตัวใหญ่เสมอ ich mache การบ้านฉันมีหลายอย่างมากนะคะ mache การบ้านฉันมีหลายตัวมาก หลายหลายแบบมาก ก็คือเราจะไม่เติม der die das นะคะ แล้วก็ใช้เป็น Haus auf นะคะ Gaben เลยค่ะนะคะ เสร็จแล้ว พวกเรานะคะเราจะใช้คำว่าพวกเราตรงนี้ พวกเราจะไปเที่ยวกัน ไป Ausflug กัน เพราะฉะนั้นพวกเราก็คือ wir นะคะ wir มันคู่กับอะไรเอ่ย wir คู่กับ an ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม an ให้เขาด้วยเนาะ machen นะคะ ตรงนี้ต้องเป็น chen แล้วก็ Ausflug มากับ einen เสมอ จะต้องเติม einen Ausflug เสมอนะคะ เราต้องจำนั่นเอง Ausflug มันมากับ einen จากนั้นค่ะ เราก็จะมาแต่งประโยคเป็น เราไปเดินเล่น เอาใครไปเดินเล่น เอาเขาผู้ชายไปเดินเล่นแล้วกัน แล้วก็มาดูเขาผู้ชาย เขาผู้ชายมันจะใช้กับ macht นะเพราะฉะนั้นเราก็ er ต้องเขียนตัวใหญ่ ตัวอักษรตัวแรกจะต้องเป็นตัวใหญ่เสมอนะคะ er แล้วก็มากับ macht นะคะก็ต้องเติมตัว t นั่นเอง แล้วก็เดินเล่นคือ einen Spaziergang นั่นเอง โอ้ ตกนะคะ เลื่อนขึ้นหน่อยนะคะ einen Spaziergang ตัวต่อไปค่ะ เอาใครดี พวกเขาทั้งหลาย พวกเขาทั้งหลายเราก็ไปดูค่ะ อ๋อ นี่ พวกเขาทั้งหลายคือ sie มันใช้กับ machen ใช่ไหมคะ เราก็จัดไปเลย sie นะคะ เราตั้ง mark ไว้ก่อน mark แล้วก็ sie หลายคนคือมากับ an นะคะ แล้วก็เติมคำว่ากีฬาลงไปค่ะ Sport นะคะ Sport ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำไหนที่มากับ machen บ้าง ทุกคนจะต้องจำค่ะนะคะ จะต้องจำว่าเฮ้ยเนี่ยการบ้านมากับ machen นะเดินออกไปเที่ยวกับเพื่อนมากับ machen นะ เดินเล่นมากับ machen นะ แล้วก็ Sport มากับ machen นะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็เขียนคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะไปรวบรวมคำที่มันใช้กับ machen มาให้นะคะ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ หรือไลฟ์หน้านั่นเอง ไลฟ์นี้ลาไปก่อนค่ะ Ciao.